อุ้ม อุ๊บ วิริยะฝากถึงเด็กๆเมื่อวานซืนไม่รู้จริงๆหรอเรื่องอั้มพัชราภาอย่าพูดสนั่นมีทนายจอมอยู่นะเตือนแล้วนะ แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าใครทำให้อุ้ม อุ๊บ วิริยะถึงของขึ้นที่ออกมาโพสต์ตอบย้ำกับคนที่วิจารณ์อย่างหนักกรณีที่ออกมาพูดถึงเรื่องอั้มพัชราภาโดยเจ้าตัวนั้นก็มีการโพสต์รูปภาพเก่าๆของนางเอกสาวสมัยเข้าสู่วงการแรกๆซึ่งมีคนสวยๆเป๊ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนทุกวันนี้ก็ยังออกออร่าความสวยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนอกจากนั้นก็ยังมีดาราอีกหลายคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ในเฟรมเดียวกัน อุ้มวิริยะก็ได้มีการระบุข้อความลงในเด็กๆนั้นดูผลของอุ้มวิริยะที่ลงรูปรัวๆให้กับพวกมัน จุดลงแดงตามกันไปเลยและกับพวก